If he smart, he gon' act like a fan. Thinking you bigger than got your head down. Bitches slow, so I give him my pass. I know they know the difference. And I just fell in love with a gangster, so I hold him down like an anchor. He said if I keep it 100.
ใครคุยอะไร
ฮัลโหล
วันนี้ทำอะไรคะ
ไปงานหนังสือ
ว้าว ที่ไหน
ที่ศูนย์ประชุมเศรษฐกิจ
อ๋อเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคลาสแฟชั่นตัวแม่ใช่ไหม สูงนะคะคุณอา
สูงเท่ากูเลยสูงกว่า
เรามันโกงอยู่แล้ว คนเยอะไหมมาจากไหนนี่ จากบ้านเหรอ
เออ
แล้วเมื่อวานไปเดินเป็นไง
นั่นแหละงานเทียนะ
เออ มีคนไปเดินไหมวะ เหลือไม่ได้ไป
มีไปเดินกับเพื่อนกูแต่ว่า งานมันเหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็แบบ โซนเสื้อผ้าเหลือแค่ประมาณ20%
หรอ
น้อยมาก
แล้วคนไปเดินเยอะไหม
เกลียดอะมึงทำเหมือนฟุกกะล่อนเลยอะ อะไร อย่างเงี้ยเหรอ
ทำไมอ่ะ
เคยเห็นกูนะ คนไปเดินเหรอไม่เยอะเพราะว่าเมื่อวานมีนั้นมั้ง
เออ มันมีดนตรีด้วยป่ะ เห็นในเออ
ที่จุฬาเฟสเออมีค็อกเทลมา
หรอ
เออนักกีเทียมา
วันนั้นก็เดินกับอีกัสวันที่ผ่านมา
งานเทเหรอ
ไม่ใช่ เออ ใช่งานเท แล้วกูไปเดินเข้าไปในหอใน
อ่าฮะ
แล้วกูก็เจอเอ้างานแล้ววะ มีเต้นด้วยและน้ำแดน
อ๋อ
กูก็เลย
คนละที่คนละที่
อ๋อ
มีงานอีกฝั่งหนึ่งด้วย
กูก็เลยแบบ
อ่ะเราไปเต้นด้วยเหรอ
ไม่ได้เต้นไปข้างนอก คือไปเดินผ่านเฉยๆว่าจะไป MRT ก็เลยแวะ ซื้อของกินนิดหน่อย เต้นอะไรอย่างงี้
เอาแล้วงานเทตอนที่มึงไปเดินไปไกลอะ
ตรงไหนวะ อ๋อ ตอนก่อนที่กูกลับอันนั้นนะ
เออ
ก็คนเยอะแล้วก็
อ๋อเหรอ
ของแบบน่าซื้อเยอะดีแบบของกินก็เยอะ
เหรอ เออของกินเยอะขึ้นน่ะแต่ของเสื้อผ้าน้อยอ่ะ
ใช่ อืมเสื้อผ้ามันจะแบบ
ใช่ปะ
ไม่ใช่แนวกูอะ
แต่เดี๋ยวไปแล้วไงเดี๋ยวจัด
ใช่ไหมเออวันไหนพูดกูลืมแล้วดิ
เฮ้ย แต่อย่าลืมว่าพุธหน้ากินเหล้า
ได้วันล็อกวันพุธไม่ก็วันศุกร์ใช่ไหม2 วัน
เออ ใช่ แต่น่าจะพุธแล้วล่ะมั้ง
โอเค ยังไงนะมึง แผนที่โลกปะ
เออตอนนี้อยู่ประเทศไนจีเรีย กำลังไปแอฟริกา
ตลกมากใหญ่มากอีดอกแผนที่โลกปะ นี่นะคะงานหนังสือศูนย์เศรษฐกิจทั้งหมดนะคะ วันอาหารเรื่องอะไรอ่ะ
หาสำนักพิมพ์
ของกูอยู่ไหนวะ
อ๋อไหนวะ
ขอโทษนะ
อ๋อนี่มันตารางกิจกรรม
กูชอบแบบคดีสืบสวนอ่ะ
ที่สืบสวนเนาะก็ซื้อนายอินก็ได้
เออ เออ
นะ
นายอินเหรอ
เออ
แล้วสำนักพิมพ์เขาอ่ะมีไหม
ดู
แบบสำนักพิมพ์อ่ะเพราะ คือล่าสุดกูอ่านอะไรนะเชอร์ล็อกโฮมแล้วสนุกมากอยากซื้อเล่มสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือนายอินมี เรียกว่า influ ก็ไม่ได้เรียกว่าอะไรเดียว
อะไรอ่ะ
เหมือนเป็นบกที่เขาทำคลิปคนหนึ่งแล้วกูติดตามอยู่
อ๋อ
แล้วเขาพูดสนุกดี
ก็แวะทุกอันเลยจบ เราจะเลือกทำไมล่ะ คือโทษนะ <laughs> หาเจอกี่โมงเหรอ คือเยอะเกินอ่ะคุณนะ
2,000 years later.
เป็นไงบ้างคะคุณนะ ตอนนี้คือสะอึกไม่ไหวแล้วนะอีปอนไว้ก็คือต้องหาน้ำกินก่อน คนเยอะมากนะใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ฮะ เหนื่อย
<laughs>
มาครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง
คือเดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนนะคะมาดูกันนะคะว่าจะได้อะไรได้หนังสือมาของฉัน2เล่ม นะคะของบอยก็2 เล่ม
ต่อแถวทำไม
แกนับอะไรอ่ะ
นับว่าหายสะอึกยัง หายแล้ว
ถ้าไม่รู้
ก็นับมา30 วิแล้วไม่สะอึก
เออยีดอกหายสะอึกเหอะน้ำขวดหนึ่งค่ะ ก็จะหาย
กูอิ่มหมดแล้ว ประมาณนั้นต้องเดินลง MRT แล้วก็พุ่งไปทางนั้น
อ๋ออีกฝั่งเหรอ
หมายถึงว่าลงแบบไอเดินที่ยังไม่ติ๊กติ๊กบัตรอ่ะ
อืม วันนี้ช้อปปิ้งเป็นไงได้หนังสือไปกี่เล่ม
ห้าเลย
ยีดอกเยอะมากส่วนดิฉันนะคะ4เล่มค่ะทวน งงปะล่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของเสร็จแล้วหนังสือก็ได้ประมาณที่นั่นแหละค่ะ เอาใหม่3 4 <laughs> โอ้ย
โอ้
มือหนังสือเยอะมากอ่ะดีๆไหนไปเสร็จมึง นี่ค่ะ นะคะ มึงอันนี้เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับแบบ ประมาณว่า การเมืองที่มีผลต่อชีวิตอะไรเงี้ย
เลิศมาเราจะมาถ่ายรูปกัน
<laughs> ถามอะไรอะ
กูเหมือนเมื่อกี้เวอร์
<laughs> เดี๋ยว
3 2 1เทคป่ะ
เออ
ยืมมาแกถ่ายเลยค่ะ
เออ
อุ้ยแกเปลี่ยนหน้าจอรูปโทรศัพท์ออก
หรอ
มึงเห็น
ไม่รู้จำไม่ได้คราวที่แล้ว ไม่รู้
ถ่ายยังไงอ่ะ
อุ้ยสวยนะเนี่ยมีรูปพระจันทร์ด้วย
อุ้ยแกเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วเหรอ
เออใช่เอ้ามึงไม่รู้เหรอ
เออรู้แต่นานแล้วมั้งนานยัง
ครั้งที่แล้วมึงมาก็น่าจะเปลี่ยนแล้วนะไม่รู้อ่ะ
รอ
ใช่ใช่ครั้งที่แล้วมึงมาก็เปลี่ยนแล้ว
มาถ่ายยังไง
เปลี่ยนตอนวันเกิด
อุ้ยน่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนบ้าง เอ้า มึงเข้าได้อ่ะ มึงไม่ได้ล็อกหน้าจอ
อ้าวทำไมมึงเข้าได้ อ๋อถ้าเคพัทเหรอไม่ได้ตั้งรหัสไว้
ไม่หมายถึงแบบหน้าจอเนี้ยโทรศัพท์เอ้ยใช่
อ๋อเมื่อกี้มึงหันนะมาหากูไง
หรอ
เออ
เอาอย่างเงี้ยนะ
เออ
ไวมากหรอ
แน่นอน
อืมค่ะ
<laughs>
ถ่ายไงดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเอามาเรียงเหรอ
กู
เขินไปปะ
มึงตั้งใจไหมปะ อยากให้แบบไม่ตั้งใจอ่ะ
ไม่ตั้งใจเหรอ
ใส่ขำอ่ะ เรียงไงวะ เออเอออย่างงี้ก็ได้
ไม่รู้จะอ่านไหนก่อนเลย
เออ
ได้เลย
หรือว่าเอาไปเดี๋ยวไปก่อน
เอา save ไว้ก่อน
<laughs> เลิศตัวแม่นี่แหละ ยังไงกันเสื้อจากไหน
เล่มของมึงคุมธีมออก
นี่แหละ แต่เด็กหลุดหลุดนิดนึง เอาไงดีจัดสิคุณนา จัดองค์ประกอบภาพสิ
เอาไงเหรอ
ดูอย่างว่าสวย
เวิร์กว่ะ มึงเราได้มาหรือเปล่า กูลืมไปแล้วว่ามากินเนี่ย
คือน้องเมาเกินอ่ะคุณนาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
A few moments later.
ไก่จ้า
ฮะอีสัตว์
ไม่จริงๆถ้าเป็นอันนี้ ถ้าเป็นอยู่ตีมบอกว่าแค่ได้กินอ่ะนี่จ้าอย่างเงี้ย
คือฉันได้อันนี้กิน แกงเขียวหวานจ้า
เนี่ย
โอ้เดี๋ยวผม ไหนแกทำอันนี้สิฉันมองไม่เห็น เอ้าแกไม่ได้อ๋อหรือว่ามึงสั่งข้าวด้วย
ไม่ได้สั่ง
เป็นไงบ้างมึง อร่อยไหม ไก่ภูพาน รสชาติเป็นไง
ไม่รู้อ่ะก็ ปกติ
ปกติคือ
แป๊บนึงนะหรืออาจจะกินน้อยไปหน่อย
นี่นะคะ คือหิวมาก
แต่มันอร่อยนะไม่ใช่ไม่อร่อย
จบแค่นี้เหรอ
มันก็เค็มๆแล้วเขาแบบ เปลี่ยนช้อนส้อมเป็นอย่างนี้
มีด้วยเหรอ
คือมันมีมีดไม่คือปกติกูถนัดกินช้อนส้อมไง
อ๋อ
แล้วเปลี่ยนเป็นช้อนแบบช้อนส้อมที่หมายถึงช้อนส้อมในอันเดียวกัน
แบบปะ
ไม่ถนัดเลย อืม ซื้อกล่องให้ทิชชู่ตัวเอง
แบบปะ
คืออะไรอ่ะ
บาร์บีคิว
อ๋อเหรอได้ไงอ่ะกินกับอะไรอ๋อ
เนี่ย ในคณะ ไม่อยากใส่อันเนี้ย
คำถามคือ สั่งเขียวหวานทำไม
อยากกินแบบ mix อะ
อินเดียร้องไห้ ส้นกลางก็ได้ พอชาแล้วถ่ายฉ่ำ
จะขอตัวกินข้าวก่อนนะคะว่าต่อไปเราจะทำอะไร รอดูกันเราจะ ไปเดินถ่ายรูปแล้วก็เดินเล่นนู่นนี่นั่นนะคะ ไปบ้านกล้องเร็ว มึงช่วงนี้มึงเรียนอะไรอ่ะ แบบ วิชาที่มึงแบบเรียนที่น่าสนใจ
น่าสนใจอ่ะ ก็มีวิชาหนึ่งที่กูแบบ ลงเองลงกับเพื่อน
อืม
ชื่อว่า Curator
ฮะคืออะไรวะ
<laughs> ตอบมา
เอา ไอ้สัตว์คืออะไรอ่ะ
Curator เหรอภาษาไทยมันคือภัณฑารักษ์อ่ะเหมือนเวลาเราได้ยินคำว่า ภัณฑารักษ์ใน ห้องสมุดอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนจะเป็นคนจัดแจงแบบหนังสืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
แต่จริงภัณฑารักษ์มีอยู่ในแบบ หลายๆอย่างที่มันต้องการการจัดแจงแล้วก็ประสบการณ์คนดู
หรอ หรอ
อย่างเช่น เหมือน <laughs> อย่างเช่น เกลียดอ่ะเหมือนถ้ามึ
อ่ะสมมติ
งไปดู museum
อืม
เป็น museum ประวัติศาสตร์แบบจ๋าเลย ซึ่งมันก็คงแบบน่าเบื่อ
ได้
คนไม่ค่อยอยากดูกันแต่ถ้าแบบที่นั่นเขาบอกว่าให้มัน ใส่ชุดเป็นแมลงสาบ ถามว่าใส่ทำไม เพราะว่าแมลงสาบแบบเป็นสัตว์ที่มันปรับตัวเก่งแล้วมันอยู่มาตั้งแต่ยุคแบบดึกดำบรรพ์เออ
หรอ
การที่มึงแบบใส่ชุดแมลงสาบแล้วก็เดินชมอ่ะมันก็เหมือนมองในผ่านแว่นของแมลงสาบเออประสบการณ์ชมก็แบบสนุกขึ้นบ้างอะไรอย่างงี้
เป็น feel แบบอืมอืมอืม เป็นหน้าที่แบบอันนั้น
เออหรือว่าถ้า
feel แบบเหมือนเป็น creator ป่ะ เป็นแบบจัดอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
เออประมาณนั้น คือเขาจะเชิงทำงานเบื้องหลังอะเหมือนแบบในหอศิลป์แบบเทคที่มึงเขียนเขาก็ภัณฑารักษ์ก็เขียนหรือว่า
เออ
การที่มึงเข้าไปเจออะไรก่อนหรืออะไรหลังอะไรเงี้ยภัณฑารักษ์เขาก็คิดมาหมดอะไรเงี้ย
เป็น feel แบบเหมือนเรื่องราวแบบ story แบบจัดอะไรอย่างเงี้ย
แบบแม้แต่ตำแหน่งแบบการจัดวางภาพ
เออ
วางสูงขึ้นนิดนึงประสบการณ์มันก็เปลี่ยนเหมือนแบบ มีงานหนึ่งที่เป็น <laughs> งานหนึ่งที่เป็นเคารพธงชาติ
เออ
แบบเขาทำเขา paint รูปเกี่ยวกับเพลงชาติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละเพลงมันก็จะแบบ ในเพลงมันก็จะเป็นภาพ เป็นวิดีโอไหลไปเรื่อยๆเขาจะ paint ไปเรื่อยๆจนจบเพลง
อืม
ซึ่งคอนเซ็ปต์ก็เชิงการเมืองแหละแต่ว่า ภัณฑารักษ์เขาก็จัดวางให้รูปอะมันสูงขึ้นกว่าปกตินิดนึง เพื่อที่ให้เวลาคนไปดูอะเขาจะเงยหน้าขึ้นแล้วก็ เหมือนแบบเคารพธงชาติเออ
มันเป็น
มันทำให้คนที่คนอื่นที่มาดูคนที่ดูอีกทีอะ มันอินมากขึ้นเป็นประสบการณ์ใหม่ เออ
ก็เก๋ดีนะ เลิศเกินอ่ะ
กูเรียนกูแบบ
ทำไมอะ
เรียนนอกสถานที่อย่างเดียวหมายถึงว่าเน้นไปดูแบบ ที่นู่นที่นี่ที่นั่น
อ๋อ คือที่ไหนบ้างอ่ะ
เขาก็จะสอนหลายๆแขนงอ่ะ มีแฟชั่นมีอะไรหมดเลย มีครั้งหนึ่งมึงน่าจะชอบ part นี้เพราะมันเป็นแฟชั่น
อืม
มึงรู้ป่ะว่า ถ้ามึงสังเกตอะ ยูนิโคอะ เขาจะให้ เสื้อผ้าผู้หญิงอยู่ฝั่งขวาเสมอ เวลาเดินเข้าไปช็อปยูนิโคอะ
อืมอ๋อ ไม่เคยสังเกต
<laughs> เออถ้าอย่างน้อยที่มิทาวเป็นแน่ๆกูจำได้
แต่ เออถ้านี้ทำมาเป็น
เออ เพราะว่าเขามองว่าเหมือนคนส่วนใหญ่จะถนัดขวาใช่ป่ะ แล้วก็ เหมือนเวลาเราเดินเข้าอะไรอะเราจะเลือกหันมาทางขวาก่อน ซึ่งพอมันเจาะกลุ่มเหมือนผู้หญิงก็จะชอบความเป็นแฟชั่นหรือว่าชอบซื้อเสื้อผ้าอยู่แล้วอะการที่เอาไว้ทางขวามันก็เป็นความสะดวกแบบโดยที่เราไม่รู้ตัวเออ
เออก็จริงนะเพราะว่า กูเดินเข้าใช่ไหมมันก็จะเห็นแบบทาง
อืม
เสื้อผ้าผู้หญิงก่อนอะ
เออเออ
แล้วไปหันไปทางพอเดินไปเรื่อยๆไปทางซ้ายอ่ะ
เออ
ก็จะเป็นเสื้อผ้าผู้ชาย
เออเพราะว่าผู้ชายจะหายากกว่าเสมอ
ใช่รู้สึกว่าเสื้อผ้าผู้ชายหายากกว่า
เออ
แล้วก็เสื้อผ้าเด็กอ่ะจะอยู่แบบ อีกถัดไปจากผู้หญิงอย่าง
อืมอืม
เก๋อะเป็นการจัดวางใช่ไหมแบบ
เออ มันประสบการณ์ที่แบบซ่อนไว้
อืมอันนี้คือหน้าที่ของอันนั้นเหรอ
ไม่เชิงแต่เขาสอนรวมๆแบบ ว่าในอุตสาหกรรมพวกเนี้ยมันมีเรื่องแบบนี้ซ่อนอยู่บางคนเขาก็ไม่ใช่ภัณฑารักษ์หรอก แต่เขาก็มี skill พวกนี้ก็ควรจะ
เลิศเลย เหมือน คล้ายๆวิชาของมหาลัยกูวิชาหนึ่งที่เกี่ยวกับ
หรอ
เรื่องการจัดบ้านอะ
จัดบ้าน
เออที่แบบมันต้องวางอันนี้องศา
หรอมีวิชาจัดบ้านด้วยเหรอ
มีมันเป็นวิชาแบบไม่ใช่วิชาจัดบ้านเป็นวิชาแบบ อะไรสักอย่างนี้แหละเกี่ยวกับการวางตำแหน่งการดูฮวงจุ้ยอ่ะ
อ่าฮะ
เออ feel นั้นอ่ะว่าแบบวางตรงตำแหน่งนี้จะเป็นยังไงทิศไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
feel แบบคล้ายๆกัน
เหมือนพี่เอิร์ธเหมือนกันนะกินกินคุยคุยกินกิน แล้วพูดกินไม่หยุดเลย
ถูก เอาหมดแล้วเหรอจบ เออแล้ว ที่ผ่านมาแบบมึงกูเห็นงานมึงในไอจีอ่ะ ที่เพิ่งลงอ่ะเป็นยังไงอ่ะแบบ อะไรสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ
อ่า มันก็เชิงแบบ ประสบการณ์เวลาแบบ ไม่รู้เป็นทุกคนเปล่าแต่แบบ มันจะมีความชอบแสงในน้ำอยู่อะที่มันลอดผ่านแล้วมันเป็นคลื่นอะ
หรอ
เออ แล้วพอแบบแล้วกูชอบมองมือตัวเองเวลาแสงมันผ่านอย่างนั้น แล้วรู้สึกว่ามันแบบ รู้สึกดีอะมันรักตัวเองขึ้นหรือว่ามันอยู่กับปัจจุบันขึ้น
อุ้ย feel good มากเอาดี
เออ แค่นั้นแหละ concept simple มากไม่ค่อยมีอะไร
ๆอืมมันแบบ concept ที่แบบเข้าใจง่ายแล้วก็ย่อยง่าย แล้วแบบตอนแรกอะกูอะไม่เห็นมือเลยตอนแรกแบบไม่ได้สังเกตว่าเออมันเป็นรูปมือแต่แบบเห็นว่าเป็นแบบเหมือนแบบ
อืม
feel อยู่ใต้ทะเลใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยเฉย
เออ รูปในจีมันอาจจะ เบลอร์กว่ามั้งไม่รู้
ๆเออมันเหมือนรูปในจริงมันจะเบลอร์อะแบบ หรือว่ากูไม่ได้สังเกต
เออแต่รูปในจีดูยากขึ้นนิดนึงอะ
อืม เออถ้ามองไกลๆมันจะเป็นรูปมืออยู่นะโอ้โห
อินเสิร์ตปะ
สุดๆกูก็ insert ภาพได้เนาะดู มีอะไรอีกอ่ะ
อะไรกัน
อ๋อที่มึงวาดงานศิลปะไง ที่กูเคยเห็นใน story ที่มึงแบบถ่ายลงเป็นแบบ feel แบบปิดตาวาดรูปอ่ะ
อ่า
เออเป็นไงแบบความรู้สึก
มันแบบ เป็นชิ้นที่ทุกชิ้นน่ะมันพูดถึงการ สำรวจมนุษย์ด้วย กระบวนการทางศิลปะแหละ
อืม
ทุกชิ้นนี้มันก็พูดถึงความหลากหลายแล้วกูแบบ อยากเจาะไปที่ผู้พิการซึ่งมันเคยมีคำถามกับตัวเองว่า เรายอมรับ ผู้พิการจริงหรือเปล่าเหมือนการมองผู้อื่นเป็นมนุษย์เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
กูก็เลยอยากลองและถ้าศักยภาพของเราในฐานะผู้พิการล่ะ เราจะยังยอมรับตัวเองไหมอะไรเงี้ย
เออเป็นยังไง ใช่ ก็เหมือนแบบ
ก็เลยลองไปอันนี้ดู
feel เอาตัวเองอะ ไปทำ ไปแบบเป็นเหมือน
อืม
ผู้พิการเลย
อืม
ว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไง ในไอ้ feel นี้นะคะ แล้วแกไม่ทำอะไรบ้างอ่ะปิดตาแล้วก็
มีปิดตา ใช้เท้าอย่างเดียวแล้วก็ใช้ปากอย่างเดียว
สามอย่าง
อืม
แกชอบอันไหน
ชอบปิดตาใช้เท้า
หรอ
คือปิดตามันแบบตื่นเต้นอ่ะ
เออมัน feel แบบ เราไม่รู้ว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะเราไม่เห็นแต่ถ้าเท้ากับปากอ่ะมันเห็นใช่ไหม
อืม อืมคือตอนปิดตาแบบทำไปเรื่อยๆแบบ เชื่อมันเป็นยังไงแล้ววะมันแบบเสร็จหรือยังพอได้ยังวะเนี่ยแบบอยากพอแล้วอยากพอจะตายแต่ไม่รู้ว่ามันเต็ม
เออ
บ้างหรือยัง สักทีอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจได้อยู่
ขนาดผสมแบบ กลิ่นสังเคราะห์ผสมเข้าไปในสีอะ แล้วดมดมรอบเฟรมอะก็ยังไม่รู้เลยว่าแล้วตอนนี้มันเป็นยังไงอืม
กลิ่นมันปนกันใช่ไหม
นางตอนมันก็กลิ่นจางก็งงว่าหรือกลิ่นมันระเหยไปหมดแล้ววะ ก็ไม่ชัวร์
A few moments later.
เฮ้ยเท่อะ
มึงติดแก้มเลยอ่ะ
ทำไม
ติดแก้มปกติปะไม่
ก็ปกตินะ เออเขาใส่แบบนี้ feel แบบไม่รู้
ใช่เหรอ ไม่ติดกันแล้วหรอ
อ้าว
ขึ้นไปได้ปะ
คือมันปิดกี่โมงอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อนี่มันห้าอ๋อ5:30แล้ว
เรื่องนี้ร้านนี้ฮิตมาก
คืออะไรอ่ะ อ๋อ แกเราไปไหนต่ออ่ะ
ดาดฟ้าจะปิดยังอ่ะ
ไม่รู้ นะคะ
เดี๋ยวก็ขึ้น
ลองขึ้นไหม เฮ้ยดาดฟ้าก็สวยอยู่นะ แต่ชุดกูอะ feel street feel อย่าง
เหรอ
คือแล้วมันถ่ายแบบในห้างอะ หรือว่าตอนคืนมีที่ถ่ายแบบวะอยากถ่ายแบบ feel แบบเปิดแฟลช
อ๋อก็ดีนะ
สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ outfit today นะคะนี่ค่ะ
เฮ้ยเฮี้ยมากเอาใหม่
คุมธีมมากอ่ะ3 2 1วันนี้นะคะ outfit today นะคะ โอ้ยแก
<laughs> เล็บมึงสุดๆเลื่อมนะ
อุ๊ย อยากได้ชุดขนอ่ะ
ไม่ใช่ขนเนาะ นึกว่าต้องใส่ชุดที
อีสัตว์
ไม่เดินอะไร
คือโทษนะ เรากำลังจะไปดาดฟ้าเพื่อจะไปถ่ายรูปกันนะคะเหมือนกับชุดนี้ของเรานะคะไม่รู้ว่าจะได้รูปหรือเปล่านะคะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ ปล่อยขาวมากเลยอ่ะมึงว่ากูดำขึ้นปะ ไม่รู้สึกว่ากูดำขึ้นโอ๊ยสวยจัง โอ้ ผิดทาง กูรู้สึกว่ากูดำขึ้นแล้วกูชอบแบบ ผิวแทนเข้าใจปะมันปิดกี่โมงอ่ะอุ้ยสวยอยู่นะ
ใช่ไหมล่ะ
สวยมากที่นี่ที่ไหนอ่ะ
คลองเตย
อีสัส กูหมายถึงที่นี่นี่ อุ้ยสวยอยู่นะแบบเป็นแบบ privacy คิดถึงพี่ต่อยปะคิดถึงพี่ต่อยแล้วหน่อยสิคิดถึงพี่นิดที่จะอยู่กันมาตั้งแต่ ตลกปะ คือ feel ป่า feel อย่าง feel อะไร แล้วเดินไปไหนนี่
มันมีนั้น
อ๋อมีอะไรวะ
มันมีบันไดขึ้นไปข้างบนนั้นดิ
หรอ ทำไมแกรู้ว่า
A few moments later. 1 hour later.
เดินนะ
เสร็จแล้วค่ะ สำหรับการถ่ายรูปนะคะวันนี้เนาะ เป็นไงบ้างอ่ะ
อืม
วันนี้ก็กำลังจะหาที่ไปอยู่
เออ
ใช่ไหม
ใช่ BTS อ๋อ
นี่นะคะ BTS อะไรนะอโศก
อย่างนี้ใช่ปะ ก็อันนี้คือสวนสิริกิติ์ที่เราเพิ่งมาแล้วก็เดินเลยไป สวนเบญไปแล้วก็อยู่ที่เอง
โทษนะ เขาเรียกว่าไกลอยู่ค่ะอันนั้นอะ
ก็ไม่
ไหน
ก็ไม่เท่าไหร่นะ นี่ไง นี่เราอยู่นี่ เดินสวนสิริกิติ์สวนเบญไปเจอเลย
เขาเรียกว่าไกลค่ะหนูเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันว่าจะไปที่ไหน ไปกันเลย โทษนะ เราเดินเนี่ย ไปสุขุมวิทนะคะตอนนี้นะคะกำลังจะไปสุขุมวิทกันใช่ไหมไป
ที่ตรงนี้ก็ถ่ายได้เนี่ย
หรอเอาไหมล่ะหรือว่าคนมันจะเยอะ
ก็เยอะ
แต่เรา แคร์ไหม ไม่
เข้าไปเดินรอข้างในแล้วกันจะได้
มีทางลงได้เหรอ
ไม่รู้หาไปเถอะ
นี่นะคะ ศูนย์เศรษฐกิจกับปอนไว คือครั้งที่แล้วก็มาถ่ายรูปไง
อืม
เข้าใจปะครั้งนี้ก็มาถ่ายอีก คือตอนนี้มืดมากคุณนะคนละ
ข้าง
feel ปะ ครั้งนี้แล้วมากลางวันคือแดดร้อนมากครั้งนี้แล้วอ่ะ ครั้งนี้ก็ร้อนเหมือนกันค่ะ พอมาตอนกลางคืน ให้หมดตัวนะคะคลาสตัวแม่แฟชั่น ไปศูนย์อะไรนะตึกแดงจตุจักร
<laughs> สวยจัง
สวยช่วง คือตายนะคะคนนี้ค่ะ เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
คือสะอึกไม่ไหวอะตอนเนี้ย
หายแล้วปะ
หรอ เฮ้ย มีสิทธิ์เป็นไป
เก่ง
<laughs> จบค่ะ
อืม
คือโทษนะ คือสะอึกมากตอนนี้เห็นปะ ตลกอ่ะ
2,000 years later.
เป็นไงบ้างปอนวายอุ้ย ปากซีดมาก
เป็นไงวันนี้
ไปเดินงานหนังสือแล้วก็ <laughs> ทำอะไรอ่ะ ลองรองเท้านะครับ อุ้ย เดี๋ยวรองเท้ากันก่อน เข้า ควรซื้อนะแบบ หาดู
ไม่เอามันแบนเกิน
แต่ตอนนี้คือ ต้องแบบพิเศษเหรอหรือว่าอะไร
ใช่ไม่มีใครใส่
ค่ะ คือเมื่อยมากอ่ะ ตอนนี้เราจะไปไหน
กลับบ้านแล้วจ้าเธอไม่ขึ้นได้ไงอ่ะ
ขึ้นค่ะข้างหลังค่ะนี่ปะ
ไหนออกข้าง อ๋อ
เต็มเลยค่ะนี่ดูไหมคะ
ข้างหน้าไม่ออกได้ไง
ถูกค่ะ ก็สำหรับวันนี้หมดแล้วนะคะรอดูว่าวันอื่นจะเป็นยังไง บอกวี เจอกัน
วันนี้ใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่
คือเป็นแสนอะ
ดูค่าหนังสือ
อะไรนะ
ขอดูค่าหนัง
If he smart, he gon' act like a fan. If he a big got your head gas. Bitches so I give him my pass. I know they know the difference. And I just fell in love with a gangster, so I hold him down like an anchor. He said if I keep it 100.